ท่านผู้ชมตอนเช้าวันอาทิตย์ จะมาเก็บกับดักกุ้งครับ เมื่อวาน ใส่ไว้ครับ แล้วก็เอาแช่ไว้ เช้านี้ก็จะมาเก็บเลยครับ รู้สึกว่าน้ำขึ้นนะเนี่ย น้ำขึ้น โอ้โห มัดสแน่น ลุ้นกันครับ ว่าจะมี โอ้โห ลงไปอย่างลึกเลย มีติด มีพอประมาณนี้ครับ ได้อยู่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ครับ ครั้งที่สองแล้วครับ มาลุ้นกัน นะครับ โอ้โหน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น ต้องถอนเสาออก เมื่อคืนฝนตก พอมีครับพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคครับ หลังที่สามครับผมหลังที่สามคอยดูนะครับ หลังที่สาม โอ้โหน้ำขึ้น น้ำขึ้นนี่อยู่ลึกมากเลย หอยเยอะมากเลย หอยขม หลังที่สามครับ ผู้ชมโอ้โห มาเต็มครับ หลังนี้พอได้ครับ มาเต็มเลยครับ ยอด สุดจัดประหลัดบอกเลย ครับท่านผู้ชม โอเคครับมาดูหลังที่สี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ มันไม่มีที่ใส่ครับ ตรงนู้นมันลึกก็เลยไม่อยากเดินไป หลังที่สี่ครับ เป็นไง หลังนี้มันใกล้กัน แต่ก็พอได้ครับ ใกล้กันกับหลังที่สาม แต่ก็พอได้ครับ นี่ครับ นี่ ถ้าเขย่าลงดีๆก็เยอะอยู่โอเคครับห้าครับท่านผู้ชม หลังที่ห้า มาลุ้นกัน น้ำอย่างเยอะ น้ำเยอะมาก ใส่มันไม่ค่อยมี ไม่มีท่า โอ้ ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคอยู่ นี่ครับ นี่ได้อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ โอเคครับ เป็น